สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างง่ายๆนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่1กุมภาพันธ์นะครับ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ สูตรวิ่งล่างเนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่ผมก็ลงสูตรที่มีตัวเลขเยอะๆนะครับคือบวกกันหลายๆหลักหลายสูตรแล้วนะครับคราวนี้ลองมาดูสูตรที่คำนวณง่ายๆบ้างนะครับ สูตรง่ายๆพวกนี้นะครับ มันก็เข้าดีนะครับมันก็เข้าดีนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะบอกเลยนะว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับงวดนี้เนี่ย คุณควรจะตามสูตรไหนนะครับถ้าดูคลิปนี้จบนะคุณก็จะรู้เลยนะว่า แนวทางที่ผมเลือกนะผมเลือกจากสูตรไหนนะครับมาดูสูตรแรกนะเอาในสูตรที่1นะครับผมจะลงให้อยู่ประมาณ4สูตรนะครับ4สูตร สูตรที่1นะครับ หน่วยบน บวก หลักหน่วยล่างนะครับบวก6คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1นะครับงวดแรกเอาผลรางวัลงวดที่ออก47891เป็นเกณฑ์คำนวณนะครับใช้หลักหน่วยบนเลข8บวกหลักหน่วยล่างเลข1นะบวก6คงที่นะครับ8ในบวก1ได้9 9บวก6ได้15นะครับ5 6 7แล้วขยับบวกเพิ่มมาอีกนะครับอันนี้บวก6อันนี้บวก7นะครับเป็น2สเต็ปนะครับสูตรนี้ผมจะทำให้ดูเป็น2ฝั่งนะครับ งวดแรกนะครับมันออก4 6เข้าที่เลข6นะครับฝั่งนี้ยังไม่เข้านะครับ ฝั่งนี้จะเดินดีกว่านะฝั่งนี้จะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับงวดถัดมานะครับออก66ที่ผมทำ2ฝั่งให้ดูแบบนี้นะครับผมคือจะเน้นตัวที่อยู่ตรงกลาง2ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับมันออก66นะครับ เข้าเลข6งวดถัดมา4 5 6 5 6 7แล้วออกเบิ้ล44งวดนี้มันเข้าข้างหน้านะครับ ตัวตรงกลางฝั่งนี้ก็หลุดนะครับอันนี้ก็เข้ามา1งวดแล้วก็หลุดนะครับ งวดถัดมานะครับ678 789นะครับมันออก63 63ก็เข้าข้างหน้านะครับ ฝั่งหลังนี้ยังหลุดนะครับ งวดถัดมานะครับ012 123ออก14งวดนี้มันถึงจะกลับเข้ามาอยู่ตรงกลางนะครับ หลังจากที่ กระโดดข้างหน้ามา2งวดนะครับที่ผมทำให้ดูแบบนี้เราก็จะได้ตามทิศทางของสูตรถูกนะครับ หลังจากที่เข้าข้างหน้า2งวดแล้วมันก็จะกลับมาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับงวดถัดมา012 123นะครับออก91 เข้าเลข1นะครับเข้าตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับงวดถัดมาก็จะเด่นอยู่ประมาณ8 5 5กับ6 2ตัวนี้นะครับ ได้4 5 5 6นะครับ ออก8 5นะครับ เข้าเลข5นะครับเข้าเลข5นะครับ งวดถัดมานะครับ8 9 0 9 0 1นะหลังจากที่เข้าตรงกลางมา3งวดนะครับคราวนี้มันกระโดดมาอยู่ข้างหน้า1ตัวนะครับแต่ตรงกลางนี้ก็ยังเข้าเหมือนเดิมนะมันออก89นะครับตัวเลข9นี่ก็ยัง เข้าอยู่ใช่ไหมครับ89นี่ก็เข้าตรงกลางมาติดๆเลยนะครับจนถึงงวดล่าสุดนะครับออก61เข้าที่เลข1ที่ตรงกลางอีกใช่ไหมครับ2ตัวตรงกลางนี่คือตัวเน้นนะครับ ย้อนหลังไปฝั่งนี้เข้าดีกว่าใช่ไหมครับฝั่งนี้เข้าดีกว่าฝั่งนี้มีหลุดไปอยู่3งวดนะครับหลุดไปอยู่3งวด เอามาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับสูตรก็ไม่ได้ยากเอาหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างนี้เอา2หลักนี้บวกกันนะครับ9บวก1บวก6บวก6คงที่นะ9บวก1ได้10 10บวก6ได้16มันจะได้6 7 8ฝั่งนี้จะได้7 8 9นะครับ อันนี้ผมจะจดข้อมูลเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูนะครับดังนั้นวิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างอันนี้คือแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ จะมี6 7 8 7 8 9นะครับสูตรนี้มันชนอยู่ที่78 2ตัวนี้คาดว่าน่าจะมา1ตัวนะครับ7กับ8ท่านผู้ชมคิดว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ แต่บางครั้งมันก็อาจจะไม่แน่นะมันอาจจะกระโดดข้างหน้า มันเป็นเลขนี้ก็ได้เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางมา1 2 3 4 5อยู่ตรงกลางมา5งวดแล้วนะครับ ถ้ามันมาออกข้างหน้าก็อาจจะเป็นเลข6นะครับ อาจจะเป็นเลข6หรือเลข9ข้างท้ายนี้นะครับแต่ งวดนี้ผมบอกเลยว่าต้องตามสูตรนี้นะครับ งวด วันที่1นะครับ ทับ2ทับ67นะครับ นะครับ ให้ตามสูตรนะครับ6 7 8นี้ นะครับ ใน3ตัวนี้มันจะมา1ตัวนะครับ จะเป็น6เป็น7หรือเป็น8ถ้าออก8ก็ออกเลขดังนะครับ ถ้าออกเลข7ก็ออกตัวที่ผมฟันไว้นะครับถ้าออก7นะ ก็จะเป็นตัวที่ผมฟันในใบสรุป ของผมไว้นะครับนี่ผมฟันบน9นะครับ ฟันล่าง7 นี่จะเป็นตัวไหนนะซึ่ง7มันอยู่ในตัวชนที่อยู่ตรงกลางนะครับ นี่ถ้าออกเลขดังนี่ก็ ห <laughs> ลายท่านก็อาจจะหาซื้อยากนะครับแต่ถ้าออก7ของผมเมื่อไหร่ก็วันนี้ก็น่าจะได้เนาะเพราะว่าเลขมันก็ไม่ได้ดังนะครับเลข7นี่ก็ไม่ได้ดังนะครับ เราก็ต้องดูว่ามันจะมาตัวไหนนะมาดูสูตรที่2นะ สูตรที่2อันนี้ก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับ สูตรวิ่งล่างง่ายๆสูตรที่2ใช้หลักหน่วยบนนะครับเทียบเลยนะหลักหน่วยบนตัวไหนยกมาเลยนะครับนี่หลักหน่วยบนงวดที่ออก202ก็เอาเลข2มาวางแล้วก็นับเพิ่มไปทีละ1 3ตำแหน่งนั้นเป็น2 3 4นะครับ ผมก็จะทำเป็น2สเต็ปเหมือนเดิมนะครับย้ายฝั่งนี้มาเป็นก็จะเป็น3 4 5นะครับก็คือหน่วยบนบวก1นั่นเองนะครับมันก็จะได้3 4 5มาดูงวดแรกมันออกเบิ้ล44เข้าเลข4นะครับเข้าเลข4ตัวเน้นก็จะอยู่ที่ตรงกลางอย่างที่ผมบอกนะครับ งวดถัดมา63นะครับออก63เข้าเลข6ฝั่งนี้หลุด1งวดนะครับ งวดถัดมา1 2 3 2 3 4ออก1 4อันนี้งวดนี้63นะครับ14นะครับมันเข้าข้างหน้ามันตามสไตล์มันเลยนะ1เข้าข้างหลัง1งวดนะครับถ้าหลังจาก กระโดดข้างหน้าแบบนี้แล้วงวดต่อไปเนี่ยตัวตรงกลางนี่มาแน่นอนนะครับมาดูงวดถัดมานะครับออก91ใช่ไหมครับ91นี่นะครับมันจะกลับเข้ามาอยู่ในลายของมันนะครับ91เข้าที่เลข1ที่อยู่ตรงกลางนะครับ <laughs> เหมือนกันกับสูตรนี้เห็นไหมครับที่ผมให้ดูเนี่ยผมจึงทำเป็น2ฝั่งให้ดู ถ้ามันกระโดดข้างหน้าแบบนี้1 2เมื่อไหร่นะครับ งวดถัดไปเนี่ยมันจะ มาอยู่แถวตรงกลางนี้นะครับ แน่นอนเลย 100% นะครับ นี่ ไม่เข้า2งวดปุ๊บนะครับ งวดถัดมานี่1กับ2ตัวที่อยู่ตรงกลางนี่มาแน่นอนใช่ไหมครับ งวดถัดมามันก็ต้องออกอยู่อีกมันยังอยู่นะมันยังไม่ไปไหนนะครับงวดถัดมา85 85ก็เข้าเลข8นะครับ งวดถัดมา789 890งวดนี้เข้า2ตัวเลยนะครับมันจะเด่น8เด่น9นะครับ เด่น8เด่น9นะออก89นะก็เต็ม2ตัวเลยนะครับทั้ง8ทั้ง9นะครับ สูตรมันไม่ได้ยากนะผมมันง่ายมากนะไม่ต้องไปบวกอะไรให้ยุ่งยากใช่ไหมครับแต่เราต้องดูให้เป็นนะครับดูให้เป็น นะครับถ้าดูไม่เป็นก็นึกไม่ออกนะครับดูไม่เป็นก็นึกไม่ออกจนไปถึงงวดล่าสุดนะครับมันก็ได้4 5 6เพราะว่าหลักหน่วยเลข4ใช่ไหมหน่วยบนเลข4ก็เอาเลข4ยกมาเลยนะ4 5 6นับเพิ่มก็5 6 7มันออก6 1เลข6ก็ยังอยู่ในลายตรงกลางนะครับยังอยู่ใน2ตัวเด่นที่อยู่ตรงกลางนะครับก็เข้าต่อเนื่องนะครับ1 2 3 4นะครับ4งวดติดที่อยู่ตรงกลางมาดูงวดใหม่นะครับงวดใหม่ก็ไม่ต้องไปทำอะไรเนี่ยดูหลักหน่วยบน มันได้เลข9นะครับ ก็เอาเลข9มาเลยนะครับ901นะครับ012งวดนี้01 จะมานะครับ01จะมานะครับไอ้1เนี่ยผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะผมกลัวไอ้เลข0เนี่ยจะมาคือในชุด2ตัวล่างผมจะเน้นเห็นไหมครับ05 07นะครับ2เม็ดนี้อยู่ใน9ชุดตรงเลยนะครับอยู่ใน9ชุดตรงเลย05 07นี่นะครับหรือ จะเป็น06ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ06อีกตัวหนึ่ง06ผม เดี๋ยวผมดูกันอยู่เล่มไหนเนาะ06ถ้ามัน05 07ไม่มานะครับ06ก็อาจเป็นไปได้เหมือนกันนะครับใน9ชุดเนี่ย2ตัวล่าง9ชุดตรงที่เข้าในงวดที่ผ่านมาที่เข้า61นะครับมันจะมี05 06 07 3ชุดนี้ ติดเอาไว้เลยนะครับอย่าไปเอาแค่ชุดใดชุดหนึ่งนะครับบางท่านบอกว่าชอบ05อย่างเดียวไม่เอา06 07เกิดไปออก06 07อันนี้อาจจะทำให้เสียโอกาสนะครับดังนั้นมันมีอยู่แค่3ชุดเนี่ย ติดเอาไว้หมดเลยทั้ง3ชุดนี้นะครับ เพราะบางครั้ง ตัวที่เราชอบมันก็ไม่ชอบออกให้เรานะครับพวกนี้คือตัวนี้คือเรื่องจริงนะบางครั้งเราชอบเนี่ยมันไม่ออกนะครับ01นะครับดังนั้นสูตรวิ่งล่างนะสูตรที่2เราจะได้901 901 012เวลาผมสรุปผมก็จะดูจากสูตรง่ายๆพวกนี้เป็นหลักนะครับผมไม่ได้ไปดูสูตรที่เป็นตัวเลขบวกหลายๆหลักไม่ใช่นะผมดูจากสูตรง่ายๆนะครับมันจะชน 01นะครับชน01เนี่ย0กับ1ตัวนี้ก็น่าจะมา1ตัว ผมเลยไปจับ07นะครับมันจะตรงกันกับ07ในชุด9ชุดตรงนะครับ แต่ถ้าไปออก08หรือ18ก็ไปเข้าเลขดังก็อันนี้ก็จะซื้อยากนะครับเอามาดูสูตรที่3นะครับวันนี้ผมนำมาฝาก4สูตรนะ สูตรที่3นะสูตรวิ่งล่างง่ายๆนะครับสูตรนี้ก็ง่าย ง่ายสมชื่อมันนะครับ เอาหลัก10ล่างบวก8นะครับบวกหลักเดียวนะครับสูตรเมื่อกี้ไม่ต้องบวกเลยนะครับสูตรนี้มันเอาหน่วยบนยกมาเลยนะครับแต่สูตรนี้ต้องบวก8นะครับ เอาหลัก10ล่างในเลข6นะครับ6เนี่ยมาบวก8ได้14 4 5 6นะครับ มันออก63 63เข้าเลข6สูตรนี้จะมีสเต็ปเดียวนะครับแล้วก็งวดถัดมานะครับ4 5 6ออก14เข้าเลข4นี่นะครับ งวดถัดมา901วันนี้ออก91เข้าทั้ง2ตัวนะครับเข้า9เข้า1งวดถัดมา789แล้วออก85นะครับ เข้าเลข8งวดถัดมา678ออก89ออก89นะครับ งวดถัดมา678ออก61คืองวดล่าสุดเข้าเลข6มาถึงงวด วันที่1กุมภาพันธ์นะครับสูตรนี้นี่เอาหลัก10ล่าง เลข6ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับนี่6 บวก8 6บวก8คงที่นะครับ6บวก8ได้14 4 5 6นะครับดังนั้นเราจะมีสูตรเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ4 4 5 6คราวนี้มันก็จะเริ่มยากขึ้นนะเพราะว่าตัวเลขมันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วตกลง จะเอาตัวไหนจับกัน <laughs> นี่คือโจทย์ที่หลายๆท่าน นะยากนะแม้แต่ตัวผมเองผมก็ว่ายากนะผม แล้วจะตามสูตรไหนล่ะนะมันเริ่มเพิ่มเยอะขึ้นนะ อันนี้3สูตรแล้วจะมีสูตรที่4อีกนะครับ คราวนี้มาดูสูตรที่4นะครับ สูตรที่4นะครับ สูตรที่4นะครับก็บวก2ตำแหน่งก็ไม่ได้ยากนะครับจะใช้หลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับบวก3คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1นะครับ เอางวด4 4 6 4 4นะครับเป็นเกณฑ์คำนวณก็เอาหลัก10ล่างเลข4บวกหลักหน่วยล่างเลข4แล้วบวก3คงที่นะครับ4บวก4ได้8 8บวก3ได้11 1 2 3นะครับแต่เราก็ขยับบวกเพิ่มมาเป็น2 3 4เป็น2ฝั่งนะครับ ตัวเด่นมันก็จะอยู่ที่ตรงกลางตามที่ผมบอกไว้นะครับ มันออก63นะครับเข้าเลข3งวดถัดมา2 3 4 3 4 5นะครับออก1 4เข้าเลข4งวดถัดมา8 9 0 9 0 1ออก91นะครับ เข้าเลข9นะครับเข้าเลข0 9นะแล้วก็เลข1นะครับ งวดถัดมา3 4 5 4 5 6ออก8 5นะครับเข้าเลข5ที่อยู่ตรงกลางนะครับนี่เน้น2ตัวที่อยู่ตรงกลางงวดถัดมานะครับ6 7 8 7 8 9ก็ เน้นที่78นะครับออก89ออก89เข้าเลข8แถมเลข9อีกตัวหนึ่งนะครับ งวดล่าสุดนะครับ0 1 2 1 2 3แล้วมาออก6 1เข้าเลข1นะครับ สูตรนี้ยังไม่กระโดดข้างหน้าแม้แต่ครั้งเดียวนะครับยังอยู่ในแถวกลาง1 2 3 4 5 6 6งวดนะครับ เอามาดูแนวทางงวดใหม่นะครับใน วันที่1กุมภาพันธ์นะครับสูตรมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เอาหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างนะเป็นสูตรง่ายๆนะครับ เอาเลข6บวกเลข1บวกเลข3บวกเลข3คงที่6บวก1ได้7 7บวก3ได้10 0 1 2 1 2 3ตัวเด่นนะครับตัวเด่น มันจะอยู่ที่1 2นะครับ1 2ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะมา1กับ2แต่ถ้าสูตรนี้เกิดหลุดขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับนี่มันจะมาอยู่ข้างหน้านี้ คือเลข0เนี่ย นะครับ ในชุดสรุปผมก็จะมีเลข2อยู่นะ เห็นไหมครับ27นะครับใน27นี้ผมก็ลืมใส่25นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเอา27ไว้ก่อนก็ได้นะนี่27คือสูตรนี้มันได้ที่เลข2นะครับ หรือถ้าเลข1มา ก็อาจจะเป็น17นะครับ17นี้ผมก็ดักเอาไว้เหมือนกันนะครับ17นี้ก็ นี่ถ้า1มานะครับเพราะว่าสูตรนี้มันก็จะได้0 1ก็จะเป็น0หรือจะเป็น1ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ สูตรนี้ได้0 1 2 1 2 3เดี๋ยวผมจดไว้ก่อน สูตรนี้ชนที่1 2นะครับ ถ้ามาก็จะมา1ตัวในตัวที่ชนหรือไม่ ถ้ามันเข้าตรงกลางมาพอสมควรแล้วมันก็จะกระโดดไปข้างหน้า หรือกระโดดไปข้างหลังนะครับ แต่ถ้าโดดเนี่ยส่วนใหญ่จะโดดข้างหน้าก่อนนะครับข้างหลังนี่ที่หลังเลยนะครับ มันจะอยู่ข้างหน้าซะส่วนใหญ่นะครับดังนั้นถ้า1 2ตรงกลางไม่มาก็จะเป็นเลข0ตัวนี้นะครับ เป็นเลข0ตรงนี้มันก็จะมาเข้ากับสูตร0 1นี่นะครับ หรือถ้า1มานะครับมันก็อาจจะเป็น17ก็ได้นะครับ17ก็ได้เพราะว่า สูตร ที่จะต้องตาม ในวันที่1กุมภาพันธ์คือต้องตามสูตร678นะครับ ต้องตามสูตรนี้เท่านั้นถึงจะถูกนะครับ แต่เราจะเอาไปจับคู่กับตัวไหนแล้วนะครับ678จะมาจับคู่456หรือจะเอามาจับคู่0112ตรงนี้ก็คือ ยาก นะครับเราก็ต้องเอาจับ ทุกตัวแหละกันไว้นะครับจะมาจับกับทางนี้ก็ได้ นะครับหรือจะมาจับฝั่งนี้ ได้หมด แต่ตัวหลักของมันคือตัวที่จะยืนพื้นก็คือ678นะครับ678เนี่ยตัวยืนพื้นเลยนะครับ ถ้า678มานะครับถ้าไม่กระโดดหน้าไม่กระโดดหลังก็จะอยู่ที่ตรงกลาง2ตัว78นะครับ จะอยู่ที่2ตัวตรงกลาง78นะครับหรือมันจะออกเลขดังเลข8ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเลข8สูตรนี้ไม่มาก็อาจจะเป็นเลข7ตัวที่ผมฟันไว้นะ นี่ตัวที่ผมฟันไว้เนี่ย ถ้าเลข8มาก็จะเป็นเลข8นะครับ ดูจากสูตรแล้วยังไม่น่าจะเป็น เลข6นะครับหรือ มันจะเป็นเลข6มันก็เป็นไปได้นะสูตรนี้4 5 6สูตรนี้6 7 8ถ้ามันจะกระโดดข้างหน้านะครับ ถ้ามันจะกระโดดข้างหน้า มันก็จะไปเป็นชุด06 <laughs> ไม่มันก็จะไปเป็นชุด06นะครับ มันจะหรือว่ามันจะไปเป็นชุด06ในชุด9ชุดตรงนะครับ อันนี้กับมันก็ตีความหมายได้หลายทางเนาะนี่06นี่ก็ได้นะ แต่1นี่ยังไม่มีวี่แววนะ1นี่ยังไม่มีวี่แววนะครับ06พอได้นะครับ76 ถ้าใครชอบเนาะ7เพราะหลักหน่วยมันจะอยู่ที่5 6 7นะครับหลักหน่วยล่างจะอยู่ที่5 6 7 3ตัวนี้แหละนะครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วแต่คนชอบเลยนะครับ งวดนี้คิดว่าไม่น่าพลาดนะครับงวดนี้คิดว่าไม่น่าพลาด อันนี้ผมจะลองจับไว้ให้ถึงแม้ผมจะสรุปไปแล้วนะครับผมก็จะลองจับ ให้ ดูข้อมูลนิดนึงนะครับ ในนี้นะโอกาสที่จะมานะครับก็คือ สูตร 01 นี่แหละนะครับสูตร 01 เพราะว่าระหว่าง 4 5 6 7 เนี่ยมันอยู่ใน โซนเดียวกันในหลักหน่วยนะครับคือ 4 5 6 7 8 เนี่ยมันอยู่ในหลักหน่วยหมดดังนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็น 0 นะครับ 05 นี่นะครับ 05 06 นะครับคือเรียงตามนี้เลยนะ 05 06 07 นะครับ แต่มันก็จะไปขัดแย้งกับสูตร10ล่างของผมอีกสูตรหนึ่งมันได้เลข7ในหลัก10ล่างนะครับ นั่นแหละผมก็เลยต้องไป75นะครับผมก็เลยต้องไป75นี่75ตัวนี้นะครับ71นะครับมันก็จะมี71ถ้า7มานะครับถ้า71แล้วก็72มีแค่นี้จริงๆนะครับยกเว้นว่ามันจะไปออกเลขดังนะครับถ้าไปออกเลขดังเลข8นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าไปออกเลขดังเป็นไปได้ไหม8 0 8 1 8พูด08เมื่อกี้นะเพิ่งออกลาวพัฒนาไปนะ08นะครับ80เนี่ยนะครับเพิ่งออกลาวพัฒนาไปนะครับ สมาชิกก็ดีใจกันใหญ่เลยนะเข้าทั้งบนข้างล่างนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะรัฐบาลไทยนะไม่น่าจะหลุดจากนี้แล้วนะครับ ไม่น่าจะหลุดจากนี้ บางครั้งตัวฟันนะผมบอกเลยบางครั้งตัวฟันก็อาจจะฟันผิดได้เหมือนกันนะบางครั้งก็อาจจะฟันผิดได้เหมือนกันนะถ้า7มันหลุดนะถ้าหมายถึงว่าถ้าสูตรนี้มันหลุดนะมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ บางครั้งเกิด0 0 1เนี่ยมาคู่กับ4 7 4 5 6นี่นะครับแต่สูตรยืนพื้นคือสูตร6 7 8นี่แหละผมก็เลยต้อง เน้นอยู่ 3-4 ชุดนี้นะครับ สูตรก็เป็นสูตรเก่าเนาะ0เนี่ยวิ่ง0เนี่ยนะครับ ไม่น่าจะหลุดจากนี้นะครับ แต่ถ้าหลุดก็ต้องขออภัยแล้วกันเนาะถ้าคิดไปตามสูตรนะ ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนสำหรับสูตรวิ่งล่างง่ายๆที่ผมนำมาฝากนะครับเผื่อใครชอบยังไงก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ข้อมูลก็อาจจะมีแนวทางในหลายช่องนะครับ ไม่ได้มีแต่เฉพาะช่องผมช่องเดียว บางท่านก็อาจจะดูมากกว่า 1 ช่อง ดังนั้นท่านผู้ชมก็ตัดสินใจเองนะครับว่า ชอบสูตรไหนนะค่อยเลือกนำไป ใช้งานไปเป็นแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีสูตรไหนให้ดีดีเด็ดๆเดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ